Tongnueng พาไปจะพาทุกคนไปทัวร์โรงงานปั๊มพระกัน ได้ยินไม่ผิดครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทัวร์โรงงานปั๊มเหรียญพระกันฮะ เพื่อนๆอยากรู้กันไหมครับว่ากว่าจะออกมาเป็นเหรียญพระสักหนึ่งเหรียญเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรกันบ้าง และมันจะต้องผ่านกระบวนการยุบยิบยุบยิบอะไรอีกนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเจาะใจกับโรงปั๊มตองหนึ่งครับ โรงปั๊มตองหนึ่งเนี่ยเป็นโรงปั๊มพระที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเขตกำแพงแสนนี่เองครับและที่นี่เนี่ยค่อนข้างมีความโดดเด่นอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือเจ้าของกิจการทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทำงานพระครับ ท่านแรกคุณกศิลาเทียมคำหรือคุณหวานอายุเพียง ยี่สิบเก้า ปีเองครับ จบจากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒซึ่งคุณหวานจะดูแลในส่วนของ part โรงงานเป็นหลักครับ ส่วนอีกท่านจะดูแลในส่วนของดีไซน์และภาพลักษณ์ขององค์กรฮะคุณณัฐการลีอัครภูมิหรือคุณกิ๊กครับ คุณกิ๊กจบปริญญาตรีคณะมัณฑนศิลป์ครับ สาขาออกแบบเครื่องประดับมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ เกียรตินิยมอันดับสอง และจบปริญญาโท สาขาวิชาการออกแบบจากมหาวิทยาลัยรังสิตครับ ซึ่งโชคดีมากครับทุกคนที่วันนี้น้องๆครับจากมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะมัณฑนศิลป์ครับสถาบันที่คุณกิ๊กเรียนจบมาเนี่ยเขาเยี่ยมชมโรงงานกันพอดี ยังไงเราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกโรงงานพร้อมกับน้องๆนักศึกษากันเลยฮะ ในกระบวนการแรกคงเป็นอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจากการออกแบบครับทุกคน เดี๋ยวให้คุณกิ๊กอธิบายเรียงกระบวนการไปเลยดีกว่าครับ
ก็คือ process แรกก่อนที่เราจะทำเลยก็คือเหมือนการออกแบบลายเส้นให้ลูกค้าดูค่ะว่าเราจะใส่พระองค์ไหนใส่ยันยังไงอยากได้ลายแบบไหน พอออกแบบลายเส้นเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องเอาไปขึ้น สาม ดี เพื่อไปออก G-code ออก G-code มาเพื่อเข้าเครื่องกัด ซี เอ็น ซี กัดลงไปตามลวดลายที่เราออกแบบขึ้นมา เดินเข้าไปดู process การแต่งพิมพ์ก่อน แล้วพี่เขาก็จะมาแต่งพิมพ์อีกทีนึง แต่งเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเหมือนเวลาที่เข็มมามันลงไปในบล็อกอ่ะมันลงไปไม่แบบครบทุกตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะมันมันไม่ละเอียดมากพอแล้วเหมือนตัวเข็มมามันมันอาจจะใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องใช้มือคนอ่ะช่วยในการแต่งคือส่วนใหญ่เขาเน้นตรงหน้าพระพวกแบบตรงจมูกอะไรให้แบบสันขึ้นเป็นสันแล้วก็แบบพวกรอยหน้าผากถ้าพระที่มีอายุเขาจะต้องมีแบบมีริ้วรอยมีอะไรเงี้ยพวกนั้นอะเครื่องมันอาจจะแบบเข้าไม่ถึงอะค่ะมันก็เลยจะต้องให้ให้คนช่วยในการแบบเก็บรายละเอียดเงี้ยค่ะ ดู process ตัดโกนพอเราได้พิมพ์แล้วเราจะไปทำการตัดโกนมันก็คือการที่แบบตัดเป็นรูปทรงของเหรียญที่ที่เป็นพิมพ์แล้วค่อยไปไปปั๊มเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
โอเคค่ะ พอเราได้เหรียญตัดโกนแบบนั้นแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะไปปั๊มนำก่อนรอบแรก รายละเอียดอะมันยังขึ้นไม่ชัด เพราะว่ามันแค่นำรอบแรก พอนำเสร็จเราต้องเอาโลหะไปเป่าไฟให้มันนิ่มขึ้น แล้วก็ทำสีแล้วก็ค่อยมาปั๊มเก็บอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปทำสีนะคะ เราจะเผาก่อน เผาก็คือเผาให้เหรียญโลหะมันแดงประมาณหนึ่ง ก่อนที่จะไปทำสี
ก็คือว่าพอเผาไฟใช่ไหมแล้วก็จะไปทำสีทำสีเสร็จแล้วก็ไปปั๊มอีกรอบนึงเพื่อให้ว่าสีที่ทำอ่ะมันเงาขึ้นมาเนี่ย
มันตึงขึ้นมา
ผิวมันจะตึงแล้วเออมันก็จะจะเงา มันก็เลยต้องทำแบบสองรอบ
งานนี้ค่ะ คือนำกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำสีเรียบร้อยแล้ว นี่คือปั๊มเก็บปั๊มจริงรายละเอียดมันจะชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวลองส่องดู พอเราเก็บงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปตัด
คุยพื้นมันคืออย่างเงี้ยมันคือการทำตอนแรกอะพื้นหลังมันจะเรียบๆใช่ปะแต่เนี้ยเขาเอาเหล็กกันเนี่ยแงะเนื้อโลหะออกมาให้มันเป็นแบบจุดๆเนี่ยข้างหลังอะ อันนี้คือเขาจะคิวพอตัดเสร็จอะไรเสร็จแล้วเขาจะคิวงานว่าที่ทำมามันมันบิ่นไหมหน้าหลวงพ่อแบบจมูกหายไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะซีเรียสตรงหน้าหลวงพ่อ
อยากทราบความรู้สึกของน้องๆครับ หลังจากที่ได้เยี่ยมชมโรงปั๊มตองหนึ่งของเราครับ
ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจที่แบบว่าถ้าอาจารย์ได้ได้พามาที่โรงงานครับแล้วก็ได้เห็นกระบวนการ process ของโรงงานแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบวนการอุตสาหกรรมที่แบบว่าโรงงานนี้ได้ทำอยู่ครับ
น้องๆรู้สึกว่ากระบวนการแต่ละกระบวนการนะครับของการทำงานในโรงปั๊มเนี่ยมันมีความยากง่ายยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าในแต่ละกระบวนการมีความยากแต่ละอย่างแบบที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าเป็นยากที่มีจะต้องมีรายละเอียดที่จะต้องตั้งใจมากๆ อย่างเช่นตอนที่จะต้องแกะตรงหน้าค่ะ รายละเอียดก็คือต้องเล็กมาก แต่ว่าละเอียดมาก
อยากให้น้องๆฝากอะไรถึงโรงปั๊มตองหนึ่งแล้วก็ผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยู่ครับ
ก็อยากเชิญชวนให้นะครับให้ทุกคนแบบว่าใครที่สนใจหรือว่าอยากจะปั๊มเหรียญหรือว่าสนใจเกี่ยวกับ
พระ
พระอ่าได้แบบว่าลองมาที่โรงงานนี้ดูแบบว่าเป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าแบบว่ากระบวนการของโรงงานนี้เนี่ยแบบมันเลิศเนาะ
เลิศ
เออ
ค่อนข้างละเอียดตั้งใจแบบว่า
ถูกต้อง
ในทุกขั้นตอน
เออ
อย่างตอนปั๊มเงี้ยโอ้โห
เออปึ้งปึ้
ปึ้งปึ้ง
งปึ้ ง
ค่ะก็สำหรับนักศึกษาหรือว่าบุคคลท่านใดที่สนใจและชื่นชอบโรงปั๊มตองหนึ่งนะคะสามารถมาติดตามโรงปั๊มตองหนึ่งได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการพาทัวร์โรงปั๊มตองหนึ่งในวันนี้ เราได้เห็นกันแล้วนะครับว่าเหรียญพระหนึ่งเหรียญเนี่ยจะออกมาสู่สายตาเราได้เนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ทั้งความคิดสร้างสรรค์ของนักออกแบบและก็ฝีมือของช่างทุกคนนะครับรวมไปถึงความมุ่งมั่นของเจ้าของกิจการทั้งสองท่านนะครับที่เป็นผู้หญิงเก่งทั้งคู่เลย ถ้าใครสนใจจะมาเยี่ยมชมโรงงานหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตองหนึ่งพาไปนะครับ แล้วก็ อี พี หน้านะครับ เราจะพาทุกท่านไปไหนอีกนะครับ ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ